เออทำอะไรตรงนู้นน่ะ เดี๋ยวลุงเขาก็วิ่งขึ้น สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Bikerbuffet ทุกคนนะครับวันนี้ผมมาอยู่กันในรายการ Bikerbuffet นะครับอยู่กับน้องแจ็คนะครับกระเป๋าชมพูน่ารักเชียวนะครับแล้วก็น้องพีทนะครับน้องพีทZ800นะครับคันนี้ของน้องแจ็คนะครับคันนี้นะครับต้องขอบคุณทางน้องเค Butler Garage นะครับที่ให้ยืมมาทำคลิปนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชมพามา ฟังผมบ่นนะครับเกี่ยวกับเจ้า Ducati Hypermotard 821 นะครับหลายคนถามเข้ามาว่ารถสูงไหมบอกเลยว่าสูงหายเลยครับสูงมากนะครับขาผมไม่ถึงสองข้างแล้วขี่ได้ไงวันนี้เดี๋ยวมีคำตอบนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับอย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์นะครับข้างล่างนะครับให้ช่อง Bikerbuffet นะครับและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับเดี๋ยวยังไงไปชมคลิปกันครับไป หน้าปัดของ Hypermotard นะครับ821 ปุ่มสตาร์ทนะครับ เราจะปิดงี้ครับเราดันขึ้นฟึบ แล้วกดสตาร์ท ลั่นมาก นี่นะครับคือว่าวิธีขึ้น Hyper นะครับสำหรับคนขาไม่ถึงเหยียบขึ้นคล่อม ปึ๊บเสร็จนะครับ เนี่ยขาไม่ถึงนะครับ เอียงขึ้นมา ปึ๊บเตะขาตั้ง เตะยากหน่อยได้แล้ว พร้อมแล้วไปครับไป โอ้ย ดึงหาย โอ้ นี่นะครับ คือนี่ผมอยู่โหมด touring ทัวร์ซิ่งนะครับคือโหมดมันก็มีอยู่ 3-4 โหมดถ้าผมจำไม่ผิดผมก็ไม่ได้รู้รายละเอียดเยอะนะครับอันนี้ผมพามาชมพามาฟังผมบ่น feel ของ Ducati นะครับ หลายคนคงสงสัยนะครับว่าเฮ้ยพี่ สูงเท่านี้พี่ขี่ได้ไงอ่ะสูง 170 พี่ขี่ยังไงอ่ะ คือทุกคนต้องทำความเข้าใจกันนะครับว่าการขี่รถเนี่ยจะสูงเท่าไหร่ มันไม่ใช่ปัญหานะครับถ้าคุณมีทักษะนะครับแต่ก็ไม่ใช่แบบเตี้ยแบบติดดินแล้วมาขี่ Hyper อันนี้ก็เหนื่อยหน่อยนะฮะ ผมเองนะครับก็มีปัญหากับการขี่ Hyper นะครับคือว่า Hyper เนี่ยมันสูงสูงมาก ขาผมเองก็ ไม่ถึง พอขาผมไม่ถึงเนี่ยมันก็เป็นปัญหาแล้วว่าเวลาผมจะเตะขาตั้งข้างเนี่ยมันเตะไม่ได้ เพราะ Ducati ขาตั้งข้างมันเพียวๆนะครับ มันจะไม่มีจะงอยยื่นออกมาให้ผมแบบเอาปลายเท้าหรือส้นเท้าเกี่ยวให้มันเตะออกมาได้นะฮะ มันก็ต้องใช้เวลาทำความคุ้นเคยครับก็เหมือนกับอารมณ์เราขี่วิบากขาไม่ถึงอ่ะ ก็โดดลงมาข้างๆแล้วก็เดี๋ยวผมค่อยทำให้ดูแล้วกันเพื่อนๆน่าจะนึกภาพออก ทีนี้ Hypermotard เนี่ยหลายๆคนคงเคยได้ยินนะครับว่าเครื่อง L Twin ของ Ducati เนี่ยคือเป็น2สูบกู้โลกนะ มันค่อนข้างแบบดึงอ่ะ ดึงมาก ดึงแบบดึงชิบหายอ่ะ เงี้ยโอ้โห ดึงมาก คือเราเปิดออกปุ๊บมันพุ่งฟู่เลย คือแบบใครชอบความท้าทายความตื่นเต้นความเร้าใจอะดรีนาลีนหลั่งหรือรถดึงๆเนี่ย ผมแนะนำ Hypermotard ขี่ง่ายมุดง่ายด้วยผมบอกเลย ผมชอบมากตอนแรกผมก็ไม่กล้าขี่นะน้องเคบอกพี่กันขี่เลยพี่กันลองเลยพี่กันผมก็บอกพี่เคขาพี่ไม่ถึงพี่ขี่ไม่ได้ ผมบอกเฮ้ยพี่ลองดูพอขี่ได้ครั้งเดียวนั่นแหละโอ้โห ติดใจมากนะครับ แล้วบอกเลยว่า Hypermotard เนี่ยเหมาะกับถนนเมืองไทยมากนะครับด้วยความที่มันเป็นกึ่งวิบากกึ่ง motard นะครับกึ่งทางเรียบนะครับมันเป็นแบบ จะลุยก็ได้จะ touring ก็ได้นะฮะ มันได้ทุกแนวอ่ะแล้วคือถนนเมืองไทยก็อย่างรู้ๆกันอยู่อะว่ามันก็ไม่ได้ดีมากนะครับคันนี้เหมาะมากนะครับ แต่เสียงท่อกระป๋องนี่ลั่นไปหน่อยนะผมว่า ขี่นานๆหูชาเหมือนกัน นี่ถ้าเกิดมี quickshift นะเป็นอะไรที่แบบ สุดยอดอะอันเนี้ย ยังไงนะก็ต้องขอบคุณน้องเคนะครับสำหรับเจ้า Hypermotard นะครับที่เอามาให้ผมลองทำคลิปนะครับอันนี้มันไม่มีชิวหน้าเนาะมันก็จะแบบ โอ้ยลอย มันก็จะแบบว่าโต้ลมหน่อยนะครับ แต่ feel การขี่การคุมรถเนี่ยผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเจ้า Hypermotard เนี่ยคันเร่งมันเป็นคันเร่งไฟฟ้า แล้วมันค่อนข้างไวมากนะครับไม่เชื่อผมนะไม่ดูนะผมจะเยอะนะ โอ้โห ใครบอกคันเร่งไฟฟ้ามัน delay ไม่เลยนะมันเบาแล้วมันไวมากนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยขี่นี่ต้องค่อยๆนะเพื่อนๆสังเกตว่าเวลาผมขับรถเจ้า Hypermotard เนี่ยผมจะ2นิ้วกำคลัตช์ อีก2นิ้วเกาะแฮนด์ไว้ เพราะว่า ถ้ากรณีแบบว่าผมเผลอไปกระแทกคันเร่งปั๊บเนี่ยมือหลุดจากรถเนี่ยเรื่องใหญ่มากนะครับ เอาโอ้น้ำมันจะหมดเอาแล้วเนี่ยเพิ่งเติมไป100อย่างถนนเส้นนี้นะครับขรุขระมากพื้นมันเป็นปูนไม่ค่อยดีนะครับ แต่โช้คมันทำหน้าที่ดีมากเลยถามว่าคนขับ Hyper ควรมีการสะบัดไหมก็ควรนะครับ พอรถด้วยความที่ว่า torque มันจัดต้นมันจี๊ดจ๊าดมากเวลาเรากระแทกอาจจะลอยนะครับเราสะบัดได้นะฮะแต่อันนี้ไม่มีชิวนะมันโต้ลมมากเลยอะรถมันขี่สบายมากเลยไม่เมื่อยนะครับถามว่าคนซ้อนเนี่ยเมื่อยไหม วันก่อนนะครับผมมีโอกาสได้พา น้องพลอยครับซ้อนท้ายไปนะฮะ ถามว่าซ้อนยากไหมสำหรับคนขาสั้นนะครับขาไม่ถึงเลยเนี่ย มันจะมีปัญหาเวลาแฟนขึ้นข้ามรถไปซ้อนนะฮะก็คืออาจจะต้องลงขาตั้งข้างก่อนนะครับแล้วก็ให้แฟนขึ้นก่อนแล้วเราค่อยเอียงรถนะฮะตอนลงก็ ปัญหาเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าสายซ้อนด้วยกันเขาจะรู้ดีว่าเขาจะมีวิธีลงของเขานะครับไม่ให้รถเราโยกซ้ายโยกขวานะฮะ แต่โดยรวมแล้วเวลาแฟนซ้อนน้ำหนักเพิ่มขึ้นขี่ยากไหมไม่นะครับ มุดปกติเลยจอดไฟแดงปกติเลยแรกๆอาจจะมีเกร็งกันบ้างนะครับเพราะว่าเราไม่คุ้นรถเนาะแต่พอเราใช้ไปสักระยะเราแบบ เราคุ้นรถแล้วเราไอ้นี่ได้ยืนพื้น103 103นะไม่ใช่130ชิวๆเลยครับโอ้ holy shit โค้งนะครับขืนไหม ยากไหม แหม ปกติเลยครับมันคือรถปกติเลย traction control ทุกอย่างระบบมันทำหน้าที่ของมัน ยากไหมไม่ยากเนี่ยครับ แค่ไม่ต้องใช้แรงดึงรถเลย แล้วเปิดออกได้เลย นี่ พับโค้งครับ อาจจะยากนิดนึงนะครับเพราะเราไม่คุ้นรถ แต่ถามว่าตอนเร่งแซงจังหวะเร่งแซงมันดีไหมผมชอบมากเนี่ยเวลามุดก็แบบ สบายเลยนะครับ เพราะว่าด้วยความแฮนด์มันสูงนะครับมันเลยมุดง่าย เดี๋ยวแวะปั๊มให้น้องพีทก่อนนะครับแป๊บหนึ่งโอ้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  ผลล้มกล้าดีมาก เป็นรถที่ขี่ง่ายและพลิ้วนะครับ เติมน้ำมันแป๊บหนึ่งนะครับ เวลาลงครับลงนี้ นะครับแล้วค่อยเตะขาตั้ง เอา95 101ครับ นี่ฝาถังมันดูคาตินะครับเปิดตลกดี ก็เปิดงี้ครับแค่นั้นเอง นี่ครับ ครับ แหมน้องก็ยังสูงกว่าผมเลยนะครับเนี่ย <laughs> คือเทคนิคเมื่อกี้ที่ผมให้ดูคือเทคนิคการลงรถแบบสำหรับคนขาไม่ถึงนะครับ โอเค ก็ต้องทำใจครับคนขาไม่ถึงจะขับคันไหนก็จะเหนื่อยหน่อย ไปเดี๋ยวเราไปหากวนเราอีกคนหนึ่งนะครับ <laughs> เออทำอะไรตรงนู้นน่ะ <laughs> เดี๋ยวลุงเขาก็วิ่งขึ้น <laughs> ทำไมมาจอดตรงนี้เราไม่อาจตามสปอร์ตได้นะครับ โอ้โหแก๊งนี้นะครับ เนี่ยครับการเทโค้งไม่ได้ยากเลยครับดึงรถไว้ครับ และไม่ต้องดึงเยอะด้วย เฮ้ยแจ็คเนี่ยเราแยกโซนนี่หว่ารถญี่ปุ่นนี่รถอิตาลี
ไม่คุยด้วย
<laughs> แจ็คเตะขาตั้งให้หน่อยดิ พี่เตะไม่ถึง เนี่ยครับหรืออย่างหนึ่งให้เพื่อนช่วยเตะครับ <laughs> ขาไม่ถึง ก็ ไม่มีอะไรเยอะคือ feel การขับขี่ถามว่าเรา ขาไม่ถึงขี่ได้ไหมก็ได้นะครับแต่เวลาจะตั้งขาตั้งก็อาจจะต้องรบกวนเพื่อนหรือไม่ก็โดดลงมาเองนะครับ ก็ไม่ยากนะผมว่า160 150เคยเห็นเคบอกมีคนสูง156ก็ขี่ได้นะครับ อยู่ที่ทักษะมากกว่านะฮะ ถือว่าโอเคเลยนะครับยังไงนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับน้องเคนะครับ Butler Garage นะครับอยู่ตรงปากเกร็ดเอ้ยไม่ใช่สิอยู่ตรงแจ้งวัฒนะปากเกร็ด24นะครับ ก็ใครสนใจจะไป service รถนะครับไปกับน้องเคได้ติดต่อได้ผมใส่ลิงก์ Butler Garage ไว้ให้ข้างล่างเนาะหรือใครจะเอา QR code ตรงนี้ก็ได้นะครับผมใส่ไว้ให้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกด subscribe ไลค์แชร์นะครับให้ช่อง Bikerbuffet ข้างล่างนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย